ห้าสิบเจ็ด ค่ะ
โอ้ บัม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  บัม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 
อยากจะเป็นตัวแทนของลูกทุ่ง
เพื่อหมายมุ่งชวนเชิญเดินร่วมฝัน
ภาคภูมิใจความเป็นไทยไปด้วยกัน
เพื่อสืบสานเพลงลูกทุ่งให้รุ่งเรืองสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ผม kamonchaiนะครับครูขุยพิธีกรในค่ำคืนนี้ครับ
ส่วนดิฉันค่ะธนสรศรีวงศ์ครูเกมค่ะรับหน้าที่เป็นพิธีกรหญิงในค่ำคืนนี้ค่ะ
ท่านผู้ชมครับด้านบนเวทีนี่คือเยาวชนที่มีใจรักในบทเพลงลูกทุ่งนะครับซึ่งผมจะบอกว่าบทเพลงลูกทุ่งกำลังจะโดนเลือนหายนะครับด้วยวัฒนธรรมสมัยใหม่ที่เข้ามานะครับทำให้ผู้คนเนี่ย นิยมบทเพลงสมัยใหม่มากขึ้นนะครับวงดนตรีลูกทุ่งโรงเรียนราชประชานุเคราะห์สามสิบหกจังหวัดภูเก็ตนะครับวงดนตรีเยาวชนคนรุ่นใหม่นะครับขออนุรักษ์วัฒนธรรมไทยบทเพลงลูกทุ่งนะครับที่อยู่กับคนไทยมายาวนานบทเพลงที่สะท้อนวิถีชีวิตของคนไทยนะครับให้อยู่ต่อไปนะครับโดยมีท่านผู้อำนวยการลิศลาวงศ์มุสิกนะครับท่านให้โอกาสและก็สนับสนุนเราผมครูคุยมีหน้าที่ในการสอนดนตรีนะครับส่วนครูเกมนะครับสอนนาฏศิลป์และก็สอนร้องเพลงด้วยครับ
ใช่แล้วค่ะ สำหรับค่ำคืนนี้นะคะต้องขอขอบคุณไปทางผู้ใหญ่ใจดีนะคะทางมูลนิธิพัฒนาป่าตองนะคะที่จัดกิจกรรมดีๆในครั้งนี้ให้กับทุกคนได้แสดงความสามารถพวกเรานะคะวงดนตรีลูกทุ่งโรงเรียนราชประชานุเคราะห์สามสิบหกจังหวัดภูเก็ตขอร่วมจับมือเป็นส่วนหนึ่งในการต่อสู้กับวิกฤตในครั้งนี้เราจะผ่านพ้นมันไปด้วยกันนะคะฟ้าหลังฝนย่อมสดใสเสมอค่ะโดยผ่านบทเพลงลูกทุ่งอันแสนไพเราะของพวกเรา เพื่อป่าตองเมืองที่ไม่เคยหลับไหลกลับมาสดใสอีกครั้งค่ะ
พอพอมีพิธีการแล้ว
พอเป็นพิธีการแล้วรู้สึกแบบ <laughs> มันไม่ใช่หนูเลย
เมื่อกี้ผมบอกผู้ชมว่าครูเกมเนี่ยเป็นครูสอนร้องเพลงนะครับแล้วก็เคยไปประกวดรายการไมค์ทองคำมาด้วยนะครับนี่นะนะครับไปประกวด
ใช่ค่ะ รู้สึกภาคภูมิใจบรรยากาศเดิมๆเลยสามท่านเนี่ย
แสดงว่าต้องมีความสามารถในการร้องเพลง
แน่นอนค่ะนี่ตัวแทนจังหวัดภูเก็ตนะคะ
โอ้โหสุดยอดจริงๆงั้นผมขอฟังเพลงนี้คาถามหานิยมได้ไหม
ได้ทุกเพลงขอให้บอกชื่อเพลงมาขึ้นดนตรีมาได้ทุกเพลงเลย
ดนตรีได้นะเล่นได้ลูกไหมเล่นได้ไหมครับลูกเอ้ย โอเคมา
อ่ะปรบมือสิคะ ทางบ้านกดไลค์มาด้วยนะคะ อม
เดี๋ยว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  มันร้องว่าโอ้ไม่ใช่เหรอ
อ่ะเห็นกล้องอยากอม
อ๋อ เออ
มันร้องว่า
แหม
มันร้องว่าโอมเหรอ
มันร้องโอม
โอมโอโอมโอมนี่สั้นหรือยาวคะ
เออยาวเม็ดครึ่งอ่ะเล่นไป
เอายาวนะโอมยาวๆนะตั้งหนึ่งตั้งสติก่อน
เออโอมยาวๆ
โอม
ครูสอนร้องเพลงครับ
จะเป่าคาถามหารวยดนหัวใจคนสวยให้มาลง
เอ้ยดูคอร์ดได้ดีคอร์ดคอร์ด
เสน่ห์ ทั้งสาวใหญ่สาวเล็กงาทั้งนางเอกลิเก
ไอยูโรคอร์ด คอร์ดซี โอ้
ทั้งแม่ค้าหาเล็ก
ยังไม่หยุดอีก คาถามนิยมเป็นครูที่สอนร้องเพลง
ก็ก็วันนั้นที่ไปไมค์ทองคำเนาะมีไปสมัครคนเดียว
แล้วไอเด็กที่เอามาที่เอามาวันนี้ร้องแบบนี้ไหม
ก็ซ้อมซ้อมมาแบบนี้เลยค่ะ
ไม่เอางั้นผมไม่เอา
ทีนี้เลย
ไม่เอาแล้วผมมีของผม
เอาแล้วเด็กเด็กที่เตรียมมาเหรอคะ
ผมมีเด็กที่ผมสอนมา มามามาลูกมามากุ๊กกุ๊กกุ๊กมา
เอาอยู่ไหน
นิกกี้มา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 
เตรียมมาด้วยเหรอ โอ้ว้าว โอ้ ไปก่อนฝรั่งก็มาชาวต่างชาติก็มาขออนุญาตสัมภาษณ์เป็นภาษาอังกฤษ ฮัลโหล ฮัลโหล you can speak Thai พูดไทยได้ไหม
พูดไทยได้นิดหน่อย
อ่ะ English พูดอังกฤษ
ภาษาอังกฤษไม่ได้เลย
ร้องเพลงดีกว่า ครูเกมเมื่อกี้ร้องเพลงอะไรก็ไม่รู้กู้หน้าครูได้ไหมกู้หน้าโรงเรียนเรา นะคาถามนิยมนะเอาอีกรอบ
อ๋อเดี๋ยวครูจะเป็นแดนเซอร์ให้ครูไปสอนสอนครูสอนหน้าศิลป์จะสอนจะเต้นให้จะเต้น
อ่าเป็นแดนเซอร์อ๋อเออ ต้องเต้นดีเต้นให้ดีๆนะ
โอเค
เออ
อ่ะวางไมค์แล้วกันจะเต้น
โอ
อ๋ออันนี้คือโอมใช่ไหม อ่ะพุทออกเลย
จะเป่าคาถามหารวยจนหัวใจคนสวยมาหลง เสน่ห์ทั้งสาวใหญ่สาวเล็ก ทั้งนางเอกลิเก ทั้งแม่ค้า
เดี๋ยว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 เอาจารย์นี้เป็นครูสอน สอนเต้น
ก็นี่นี่ก็เรียกเต้นไม่ใช่เหรอ
เต้นเพลงช้าไม่ต้องเต้นมันดีกว่านี้มันสวยงามหน่อย
เอาก็สอนมาอย่างนี้
แล้วเด็กที่มานี่ที่ที่มานี่คือสอนมาแบบนี้หมดเลย
สเต็ปนี้เลย
อ้าวท่านผู้ชมครับมาลุ้นกันแล้วกันว่าจะเป็นยังไงนะเอาเล่นไปเอาเล่นมันที่ซ้อมที่ซ้อมมาแหละเออเล่นไป
นักเรียนเอาเหมือนเมื่อกี้นะที่ครูซ้อมเอาแบบนี้นะโอเคนะเอาเลยลูก
เออ
โอ้โห จะเป่าคาถามหาระรวยจนหัวใจคนสวยให้มาหลง เสน่ห์ทั้งสาวใหญ่สาวเล็ก ทั้งนางเอกลิเก ทั้งแม่ค้าหาเปรทั้งที่อยู่โรงงาน โอมจะเสกคาถาลงหน้านาทองให้ฉันมีชื่อกอง อยู่ทั่วทุกมุมบ้านอย่าให้ต้องอกหัก ให้คนรักนานนานเป็นขวัญใจชาวบ้านทั่วถิ่นฐานเมืองไทย ภาวนา ท่องคาถาทั้งปี พบคนใจดีแล้วจะไม่มีแฟนใหม่ ผลบุญเกื้อหนุนนำใจ ถ้าปองรักใครแล้วขออย่าให้เบื่อเรา โอมมัวเป่าคาถามหาลัย แฟนผมมีรักใหม่สิ้นสดใส แสนเศร้า มัวหลงเชื่ออาจารย์คิดว่าท่านช่วยเรา ผมก็เลยต้องเศร้า เลยเลิกเป่า คาถา โอ้ มัวเป่าคาถามหาอะไร แฟนผมมีรักใหม่สิ้นสดใส แสนเศร้า มัวหลงเชื่ออาจารย์คิดว่าท่านช่วยเรา ผมก็เลยต้องเศร้า เลยเลิกเป่า คาถา
ที่ห้าสิบเจ็ดค่ะ โอ้โห ต้องมีพิธีกรหญิงต่อไหมคะส่งส่งท้าย
รับหน้าที่รับหน้าที่ต่อได้เลยไหมคะ
ได้เลยค่ะ
ไม่ค่ะ
จบแล้วนะคะโอ้โหเป็นยังไงกันบ้างคะ
จบแล้วค่ะจบแล้วค่ะ
สนุกสนานเต็มที่ อันนี้ต้องสัมภาษณ์น้องหรือสัมภาษณ์คุณครูคะ
สัมภาษณ์น้องดีกว่าค่ะ
สัมภาษณ์น้องอายุด้วยกันเลยใกล้ๆค่ะ สูงจังเลย ชื่ออะไรครับ
ชื่อนายนิกกี้นิโคลัสบอแบงค์ครับผม
มาซะเต็มยศเลยเอาชื่อเล่นก็ได้ครับ
ชื่อนิกกี้ครับ
นิกกี้ นิก นิกกี้ นิกกี้รู้ไหมว่าการที่เราจะเป็นนักร้องลูกทุ่งที่ประสบความสำเร็จได้นั้นเราต้องมี นั้นเราต้องมีแม่ยก พี่แนะนำเอาไมค์มาก่อนไป ลงไปข้างล่างไป ไปไหว้แม่เจใกล้ๆไป ไปไหว้ที่อกเลยลูกไป ไป กราบสวัสดีแม่เจที่อกไป ขอขอเมตตา